สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ป่นปลาดุกนะครับทำกินแบบสไตล์บ้านๆเลยนะครับผม วันนี้ก็ได้ปลาดุกมาสองตัว ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ จากนั้นก็ เปิดเตานะครับผมเทน้ำสะอาดลงไป ต้มให้น้ำร้อนได้ที่สักครู่หนึ่งเราก็จะใส่เป็นตัวน้ำปลาร้าลงไปนะครับผมวันนี้ใช้ตัวของมาดามปลาแดกนะครับผมใส่ลงไปสักประมาณสองทัพพีนะครับต้มเตรียมไว้ จากนั้นมาเตรียมเครื่องนะครับผมผมจะใส่เป็นตัวพริกสดพริกแห้งหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับเราจะโขลกให้ละเอียดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำเดือดได้ที่เนี่ยเราก็จะใส่ปลาดุกของเราลงไปต้มเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาพักรอไว้ครับผมจากนั้นก็มาตำเครื่องของเราต่อครับ ตำจนละเอียดดีเลยนะครับผมเพราะว่าเมนูป่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ ตามชื่อเลยนะครับผม เราตำเครื่องได้ที่แล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมผักของเรานะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับผักชีเดี๋ยวค่อยซอยทีหลังนะครับผม เราต้มไปเรื่อยๆจนปลาดุกของเราเริ่มสุกได้ที่ดีเนี่ยแล้วก็ตักออกมานะครับ แล้วก็จะแยกเอาส่วนเนื้อเขาออกนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะนำมาตำนะครับปลาดุกที่เอาไปต้มในน้ำปลาร้าเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาขูดเอาตัวเฉพาะเนื้อนะครับผมส่วนหัวเนี่ยเราก็เอาไว้ เล็มแทะได้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับผมระหว่างที่เราตำไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเศษก้าง ของปลาดุกเนี่ยเราก็หยิบออกได้เลยนะครับ จากนั้นเราตำจนละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ตัวน้ำต้มปลาร้าที่เหลืออยู่ในหม้อนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ มากน้อยก็ปริมาณตามความชอบได้เลยครับ วันนี้ผมก็จะใส่สักประมาณ อ่าสองสามถ้วยนะครับผมระหว่างที่เราคนเนี่ยแล้วก็ค่อยๆหยิบก้างออกด้วยนะครับ จากนั้นก็เริ่มปรุงรสนะครับผมใส่เป็นตัวผงชูรสแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ คนไปเรื่อยๆค่อยๆชิมค่อยๆปรุงให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ระหว่างปรุงเนี่ยถ้าเรา ชอบรสชาติเผ็ดจัดจ้านเราก็ตำพริกใส่เพิ่มได้นะครับแต่ถ้าหรือว่าใครจะใส่เป็นพริกป่นเข้าไปก็ได้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมจากนั้น เราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะมาซอยผักชีแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปปิดท้ายนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกับเมนูป่นปลาดุกสไตล์แบบบ้านๆเลยนะครับผม สีสันดูน่ารับประทานมากๆเลยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันมากๆเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้กับเมนูป่นปลานั้นก็คือผักลวกนะครับผมวันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวกะหล่ำปีนะครับแล้วก็ผักกาดขาวนะครับ นำลงไปลวก ให้สุกนิ่มได้เลยครับกะหล่ำเวลาลวกสุกแล้วเนี่ยก็จะมีความหวานเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็เสิร์ฟคู่กันเลยนะครับกับเมนูป่น ปลาดุกของเราครับ เมนูอาหารอีสานสไตล์บ้านๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำทำ ทำทานตามดูได้นะครับขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับ